BANPU วิ่ง 13% ปันผล 7% วันนี้นะครับก็กอดคอกันวิ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว BPP บ้านปู Power ตัวลูกนะครับแล้วก็ตัวบ้านปูตัวแม่ตัวลูกเนี่ยวิ่งไป 24% บ้านปูวิ่ง 13% หลังจากที่บอร์ดเนี่ยนะครับก็ไฟเขียวการควบรวมแล้วเดี๋ยวจะมีการตั้งโต๊ะนะครับtender offer ซื้อคืนนะครับตัวของไอตัว BPP นะครับการควบรวมครั้งนี้เนี่ยนะครับเพื่อเป็นการปรับนะครับความคล่องตัวทางธุรกิจนะครับแล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าควบรวมแล้วเนี่ยโครงสร้างต่างๆเนี่ยมันจะทำให้สามารถดำเนินธุรกิจได้ดีขึ้นคล่องตัวขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูตัวราคาของบ้านปูนะครับวันนี้เนี่ยล่าสุดตอนที่ต่ออัดวิดีโอตอนนี้ก็บวกอยู่ 13% ซึ่งถือว่าตอนนี้สัญญาณกลับมาค่อนข้างจะดีอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่บ้านปูเคยขึ้นไปนะครับทำไฮในรอบที่ผ่านมาอยู่ที่ 5.15 บริเวณนี้นะครับและหลังจากนั้นก็มีการปรับฐานแล้วก็หลุดเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันลงมาแต่ว่าวันนี้พอบวก 13% ปุ๊บเนี่ยกลับมายืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันได้แล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นเนี่ยบ้านปูระยะหลังนะครับมีลักษณะของการเป็น sideway up จะเห็นได้ว่าสามารถราคาหุ้นสามารถทำ high ได้แล้วก็มีการยก low ขึ้นมานะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเรามาดูเนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ประมาณสัก 4.86 นะครับราคาเหมาะสมของบ้านปูโดยเฉลี่ยเนี่ยนักวิเคราะห์ประเมินอยู่ที่ 5 บาทแค่ 5 เองนะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยราคาเหมาะสมอยู่ที่ 5.5 เราไปดูตัวผลประกอบการของบ้านปูเนื่องจากว่าเป็นโภคภัณฑ์เป็น pure commodity เลยถูกไหมครับเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับถ่านหินนะครับ ตัวกำไรเนี่ยมันก็จะมีความไม่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าธุรกิจที่เป็นโภคภัณฑ์เนี่ยนะครับมันจะผันผวนอยู่แล้วถ้าราคาโภคภัณฑ์ดีราคาโภคภัณฑ์ไม่ดีมันจะกระทบต่อกำไรของบริษัทเพราะฉะนั้นบางปีกำไรมากบางปีกำไรน้อยบางปีอาจจะขาดทุนเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงสำหรับพวกโภคภัณฑ์ถ่านหินก็เป็นโภคภัณฑ์นะครับปี64กำไรประมาณ 9,800 ล้าน65มีกำไรโตพรวดไป4เท่าตัวเป็น 40,000 ล้านแต่พอ 40,000 ล้านปุ๊บปีต่อมา กำไรเหลือแค่ 5,000 นี่คือลดไปฮวบเลยถูกไหมครับแล้วพอ 5,000 ไม่พอนะครับพอปี 67 เนี่ยขาดทุนเลยนะครับประมาณสักเกือบ700 ล้านแล้วพอปีนี้ครับปี 68 เนี่ยนะครับครึ่งปีก็ยังขาดทุนอยู่ประมาณสัก 1,400 ล้านแต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยนักวิเคราะห์ประเมินว่าบ้านปูจะสามารถที่จะกลับมามีกำไรได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะ turnaround กลับมาแบบเต็มตัวนะครับปีหน้ามีการคาดการณ์ว่ากำไรบ้านปูเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2,800 ล้าน 3,000 ล้านประมาณนี้เลยแต่นี่คือคาดการณ์นะครับแล้วก็ตัว ROE นะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ยังไม่ดีเลยนะครับจากที่เคยขึ้นไปสูงๆเนี่ย14 40นะครับตอนนี้ก็ยังติดลบเนื่องจากว่ายังขาดทุนอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ Margin ก็ไม่ดีเลยน้อยมากนะครับ 0.13 โภคภัณฑ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับบางช่วง Margin 20% อย่างเงี้ยตอนนี้เหลือแค่ 0.1% นะครับ PE ไม่มีเนื่องจากขาดทุนแต่ว่า PBV เนี่ยนะครับของตัวบ้านปูเนี่ยก็โอ้โหนะครับถือว่าต่ำมาก 0.4 แล้วเงินปันผลตอนนี้ครับ 7% ครับ